การฝังยาคุมกำเนิดมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างครับ
การฝังยาคุมกำเนิด ฝังผู้ชายและฝังผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเนี่ยเวลาจะคุมกำเนิดมีได้หลายวิธี วิธีอะไรเกี่ยวกับฮอร์โมนเนี่ยจะมีเช่นหนึ่งรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดในยาเม็ดคุมกำเนิดจะมีฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนขนาดต่ำๆตลอดนั้นกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะยับยั้งการตกไข่ นะครับต่อมาก็พัฒนาเป็นยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฉีด ซึ่งก็เป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนตัวเดียว ในปริมาณที่สูงขึ้น เวลาฉีดไปเนี่ยมันก็ไปยับยั้งไม่ให้ไข่ตก นะแต่ฉีดพวกนั้นมันต้องฉีดทุกๆสามเดือนเขาก็เลยพัฒนาเอาไอ้ฮอร์โมนตัวนั้นน่ะมาใส่ในหลอดพลาสติกซึ่งนะครับสามารถทำให้ยามันออกมาได้แล้วก็ฝังไว้ในชั้นไขมันใต้ผิวหนัง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวยาเม็ดยาคุมกำเนิดที่เป็นฮอร์โมนตัวนี้มันก็ออกมาวันละนิดวันละนิดเช่นเดียวกับยาฉีดแต่มันอยู่ได้สามปี ก็แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากไปก็ไปฝังแต่เวลาฝังยาฝังคุมกำเนิดนะจำไว้นะครับถ้าน้องๆผู้หญิงใครจะฝังเนี่ย ฝังแล้วห้ามอ้วนนะ
หืม
เพราะว่าอีตอนฝังเนี่ย มันมันผอมๆใช่ไหมฝังไปใต้ผิวหนังก็ฝังไปจึ๊กใช่ไหมอีตอนจะเอาออกสามปีเนี่ย อีตอนนั้นตอนแรกเธอแขนแค่นี้สามปีแขนแค่นี้ โหหมอควานชิบหายกว่าจะเจอสงสารหมอที่จะต้องเอาออกเขานั่นน่ะห้ามอ้วนนะ
รักคืออะไร